จ๊ะนงผณี เปิดบ้านหรูจัดพิธีไหว้ครูเผยยอดรวมเงินที่ทุกคนร่วมติดบนบายศรี ทั้งโสดสวยรวยและยังใจบุญสุดๆสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะนงผณีมหาไทยที่หากมีโอกาสก็มักจะนำเงินที่หามาได้จากน้ำพักน้ำแรงมอบให้กับพ่อแม่ อีกทั้งยังแบ่งไปทำบุญสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตอยู่บ่อยๆ ล่าสุดจ๊ะนงผณีก็ได้เปิดบ้านหรูจัดพิธีไหว้ครูพร้อมกับนำข้าวสารจำนวน ห้าพัน ถุงมาบริจาคให้กับชาวบ้านและถวายระฆังให้กับวัดอีกด้วย โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ภาพบรรยากาศงานไหว้ครูบ้านจ๊ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะเอาบุญมาฝากนะคะแจกข้าวสาร ห้าพัน ถุงกับถวายระฆังให้กับวัดบ้านพรานด้วย ทั้งนี้จ๊ะนงผณียังได้เผยอีกว่าเงินที่ทุกคนร่วมกันติดบายศรีในงานไหว้ครูพ่อแก่ได้ทั้งหมด ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท จะได้นำเงินส่วนนี้ไปทำบุญค่าน้ำมันปั่นน้ำปั่นไฟให้กับวัดป่าภูทับเบิกแล้วนะคะอนุโมทนาบุญกันด้วยนะ บริจาคค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคต่างๆให้กับวัดอานิสงส์จะช่วยให้ชีวิตมีแต่ความโชคดีมีความสุขราบรื่นปลอดจากเคราะห์ งานนี้แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญกับจ๊ะนงผณีไม่ขาดสายเลยทีเดียว